สวัสดีครับมาต่อกันนะครับสำหรับการเฉลยข้อสอบเก่านายสิบตำรวจนะครับ ซึ่งเราก็เริ่มกันด้วยสายอำนวยการนะครับ ที่สอบไปเมื่อวันที่ 15 มีนา 63 นะครับ ก็มาถึงข้อที่ 6 แล้วนะครับ ข้อนี้ก็ถามว่านะครับ ถ้าแมว 5 ตัวครับ จับหนู 50 ตัว โดยใช้เวลา 5 นาทีนะครับ แล้วถ้าแมวจับหนูได้ 500 ตัวในเวลา 50 นาที ต้องใช้แมวทั้งหมดกี่ตัวครับ ข้อนี้นะครับใช้สูตรได้เลยครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเหมือนกันครับ ข้อนี้ นะ ข้อนี้ใช้สูตรได้เลยครับนะครับ สูตรเกี่ยวกับงาน สูตรเกี่ยวกับงานของนายสิบนะครับ ที่เคยเห็นก็มีอยู่ด้วยกัน 3 สูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็เป็น 1 ใน 3 ครับ คน 1เวลา 1 แล้วก็ งาน 1 เท่ากับ คน 2 เวลา 2 แล้วก็งาน 2 ครับ แต่บางคนข้อนี้ตกใจครับ คือปกติเขาเป็นคนทำงานไง แต่เนี่ยคือเปลี่ยนคนเป็นแมวแทนก็ไม่ต้องตกใจนะครับ นะ นี่ชุดที่ 1 ครับ อันนี้คือคนครับแต่เราโจทย์เนี่ยเปลี่ยนคนเป็นแมวครับ อันนี้ก็คืองานที่ทำได้ก็คือจับหนูได้กี่ตัวนั่นแหละ แล้วก็ อันนี้คือเวลาครับ นะบอนี่คือเวลานะครับ ไม่ใช่วันอย่างเดียวนะครับ เวลาอาจจะเป็นนาทีวินาทีชั่วโมง สัปดาห์เดือนได้หมดนะครับ แล้วก็มาแทนครับ เท่ากับคราวนี้ไปดูชุดที่ 2 ครับ ชุดที่ 2 เนี่ย เขาให้งานมาครับ อันนี้คืองาน 2 เนี่ยอันนี้คือเวลา 2 ครับ สิ่งที่เขาถามก็คือ คน 2 ไม่ใช่แมวกี่ตัวเนี่ยเขาถามนะแมว 2 นะครับ จริงๆ ถ้าเอาตามโจทย์คือแมว 2 นะครับ ก็ ติดตัวนี้ไว้ครับ ตัวที่เขาถาม คูณกับ เวลาก็คือ 50 งานก็คือ 500 ครับ อันไหนตัดได้ตัดก่อน อันนี้ตัดเหลือ 10ฝั่งนี้ก็ ค่อยตัดทีหลังก็ได้ครับ ย้าย 10 ขึ้นมาคูณครับ อันนี้ฮะ10หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณก็เนี่ย ตัดครับ ก็เหลือแค่ 5 ครับ เพราะฉะนั้น ต้องใช้แมวกี่ตัวก็คือ 5 ตัวตอบข้อ 1 ครับ เรียบร้อยครับ ข้อนี้ก็คือเป็นข้อที่ง่ายเลย เอาตรงๆนะครับ ถ้าคนที่จำสูตรนี้มาได้ก็ คงทำได้แน่นอนครับ นะเป็นหนึ่งในสูตรงานนะครับที่ออกข้อสอบนายสิบ1ใน3สูตรนะครับ อะไรที่ยากๆเนี่ยเกี่ยวงานที่ยากๆเนี่ยนะครับของนายสิบไม่ออกนะครับออกง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคก็ ตอบ1ครับคือ5ตัวนะครับข้อนี้แล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมครับอย่าลืมถ้า Facebook ก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับส่วนถ้าทาง YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเควันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ